น่าสวัสดีสวัสดีกับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยกันทุกคนนะวันนี้ก็อยู่กับเราในรายการจากซีโร่นะซึ่ง วันนี้มาอยู่ใน map แบบดึงไว้ที่ map ขายของคือ แต่นี้จะมาขายของเว้ยแต่ก็ต้องซูมเอานะถ้ามีเสียงรบกวนต้องขออภัยด้วยนะครับ และขายกี่บาท ยี่สามพันเลยเหรออันนี้แค่หนึ่งพัน ขายไม่สัตว์ขาย ขายไม่ได้ทำยังไงวะ เออ อ๋อ ขายได้หนึ่งพันบาทใช่ไหม อันนี้ไม่ไม่ อันนี้คืออะไร นี่มันคืออะไรจับปรับเป็นเดิมทำมันดีกว่าโอ้ อะเดี๋ยวเจอของให้ขายแล้วเราค่อยปรับเป็นแบบเมื่อกี้ครับ เดี๋ยวกูมีแล้วอืม ต้องขายอ้อยครับ อ้อยไม่ค่อยจะเป็นเท่าไหร่ เออจะเป็นอยู่
ไหน
อยู่ในแมปแล้วเนี่ยกำลังขายของอยู่แค่
อยู่ตรงไหนอ่ะ
ในโซนขายของอ่ะเดินไปจะมี ป้ายบอกเหรอขายของ นะครับก็ตามที่บอกไม่มีเสียงรบกวนต้องขออภัยด้วย เย้ตั้งสี่ร้อยไอ้ที่ขายตั้งสี่ร้อยขายไป กดตรงไหนวะ โอ้โห
เจอเลยอยู่ไหนวะ
ไอ้เหี้ย หกสิบสี่อัน ขายได้สี่ร้อย งั้นเล่นทันๆนั้นแหละเดี๋ยวขายเขากัน ไหนวะอ๋อนี่ไง หกสิบสี่อันได้สี่ร้อยเหรอ เย้สามร้อยยังไม่ โอ้ แบบนี้บอกเลยครับว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เออ แต่แบบนี้เขาฉลาดด้วยเออเขาไม่ได้ทำแบบมีบล็อกไว้ เออเขาฉลาดมากเขาฉลาดยังไงครับเพราะว่าถ้ามีแบบบล็อกขายเนี่ยมันจะสามารถโกงเงินได้นะครับ
อยู่ไหน
เฮ้ยตอนนี้อยู่ในร้านค้าเดี๋ยวออกไปหาถ้าวันนี้ก็อยู่กับแขกรับเชิญครับดาราเกาหลีเหมือนเดิมครับ
ถุย
ดาราเกาหลี เฮีย เฮ้ยเซิร์ฟนี่บอกว่าไก่มากว่ะชั้นบนขายของในห่วยแต่หาอะไรมาก เอาอ้าวเฮียขังกูเฉย อ้าว
ไม่มีคุกด้วย
เฮ้ยออกเฮ้ยมาหาตรงนี้หน่อยโอเคออกแล้ว อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนเดี๋ยวไปหา เนี่ยกำลังถือแครอทเดินมา อ่ะเจอแล้วเจอแล้ว นี่ไง แม่ เดี๋ยวตามมาตามมาตามมาเดี๋ยวตามมาตามมา กินแครอทด้วย นี่คือโซนอะไรหนอ อยากรู้จุงเบย
ชวนใหญ่อะ
เออ เฮ้ยตอนนี้กำลังรีวิว map เลยเว้ยโอ้โหกำลังรีวิวเซิร์ฟอยู่ อืมเดี๋ยวจะอ่านป้ายก่อนไอ้ซ้ายเมื่อกี้ไปทางไหนวะ เออ อะไรวะโอ้
นี่เขาให้ทำอะไรวะ
อ่ะ ธนาคารของที่ขายได้เงินจะอยู่ในธนาคาร อ๋อเป็นธนาคาร อย่าบังนี่ ฝากขายฟรีไม่มี อะไรวะค่าธรรมเนียมเหรอ ง่ะ ร้านค้า โอ้โห ให้ตายถึงเจ้าจอร์จ ไปไหนกันเนี่ยเรื่องนี้ไม่ทำอะไรจะมาวะเอ้
เรารู้แล้ว
ย ตามมาตามมา
เฮ้ยเราขี้เกียจกด เอฟ สี่ ว่ะ
เออเอ้ยตามมาตามมาไอ้อยู่ไหนตอนเนี้ย เฮ้ยอยู่ข้างหลังมานี่มานี่มานี่เออตามมาตามมา เดี๋ยวพาไปที่หนึ่งเว้ย ประตูวาร์ปนี่ ซึ่งจุดเด่นของเซิร์ฟคือประตูวาร์ปครับผมชอบมาก นะนะ อยู่เว้ย มาอย่าง อ้าวมา มา
แต่ผมไม่ชอบประตูวาร์ปอะ
กดกดเข้าเลยกดเข้าเลย เอามือกดได้ใช่ไหม เอาอ่ะ ตื่นเบิด เดี๋ยว อ๋อกดตรงซ้ายมือกดตัวซ้ายมือไป อยู่ไหนเนี่ย อะไรวะ อ๋อสร้างบ้าน กูเก็ตละ มันสร้างบ้านนี่หว่า หรือเปล่า อะไรวะ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวมึงคือใคร มึงคือใคร โอ้โหเซิร์ฟนี้ วิธีการ
เฮ้ยเราไปหาสร้างกัน
หาสร้างเลยเหรอ จริงดิ
ได้อยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยกันนี่แหละจะไปไหน โอ้โหเซิร์ฟนี้บอกเลยว่าเขาสร้างบ้านเก่งมากครับดู
นำทางมาดินำทางมาดิ
มาครับ กำลังกระโดดมาราธอนอยู่ครับ ไป อุ้ยมีปีกก็อยู่ได้ปีกอะเออกูมีแค่สี่ร้อยไอ้เหี้ย โอ้ให้ตายเถอะเจ้าจอยมีเงินสี่ร้อยกูจะไปทำอะไรวะ map ไม่โหลดเว้ย
เรามีศูนย์บาท
นะเดี๋ยวเราต้องเดินทางไกลกันหน่อยครับ อืมถ้าว่าไปยังว่าไปนานแล้ว
เอ้ยเราเรา
อ้าว อ่ะอะไรอะไร เอาต้องอยู่นี่ไง โอ้โห ตลก
มาแล้ว
ยังไม่ได้ ไปไป
ได้ผลเอเคจุดเจ็ดเลย
เฮ้ยแครอทขายได้หนึ่งพันบาทนะเว้ย
ไหนเราจะสร้างบ้านตรงไหนไปหาทำเลดิ
ไม่รู้คนเขาสร้างมาถึงเยอะมากเลย โอ้โหแต่ละคนบ้าน ถามหน่อยนี่มันใช่บ้านหรือไม่
หาสร้างบ้านดิ
โอ้โห ผมว่าแต่ละคนก็รวยมากเลย ไอ้เหี้ย ตรงนี้ไม่ตรงนี้ไม่ได้เลย
เหรอ
ว่า
เหรอ
ว่า อะไร อุ้ย โอ้โห เอ๊ะ จะได้สร้างบ้านแล้วเว้ยตรงนี้ไหม ไม่เอ้ย อ๋อ ตื่นเบิด เออนี่ตรงนี้ เย็นมาแล้วเว้ย ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลได้ยินอยู่ได้ยินอยู่ นี่สร้างตรงนี้ไหมอ่ะ
ตรงนี้เหรอ
เฮ้ย เดี๋ยว ทำไมกูสร้างไม่ อ๋อ อ๋อ เฮ้ยทำไมไม่ได้วะ ไม่ได้ ไม่ได้ ขนาดนี้ World of Warship ไอ้เหี้ยคือ โหลดจนได้ฟรีเต็มไม่ต้องมาโหลดใหม่ใส่ได้ดีโอ้โหสัส เสียฟอร์มเลย
มามานี่ดิมานี่ดิ
มันใช่แบบสร้างบ้านจริงวะ
มานี่ดิมานี่ดิ
ไหนวะอยู่ไหนอะ ตอนนี้อยู่ไหน
ไปเลยอยู่นี่
Help me อ๋ออยู่นู่นเจอเจอ อ้าว
บ้านคนเดียวโคตรสวยอ่ะ
ตรงไหน โอ้หลังนู้นใช่ไหม
ปะล่ะ
มันใช่เซิร์ฟสร้างบ้านไหมเนี่ย โอ้โหเซิร์ฟนี้ไม่ได้ยังไงกันเนี่ยงงหมดแล้ว โอ้โห นะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจากลาไปเลยดีกว่านะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ เออผมจะทิ้งเซิร์ฟ ไอ พี เซิร์ฟนี้ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับนะแล้วก็ขอเข้าไปในบ้านก่อนเฮ้ยไปไงวะ ประตูอยู่ทางไหนโอ้โห อ่ะเนี่ยประตูเจอแล้ว เดินอ้อมมันดังเนี่ยเดินอ้อมเลย อ้อมมาเรื่อยๆเลย วิ่งอ้อมมาเรื่อยๆอ่ะเออเจอประตู เย็ดเฮ้ยเฮีย นี่มันบ้านเหรอ เฮ้ย โอ้โห บ้านหลังแรกที่กูคิดว่าสวยที่สุด โอ้โหนะนะ งั้นเดี๋ยวทิ้ง IP เซิร์ฟนี้ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันใจด้วยสวัสดีครับบ๊ายบาย